ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมสายชนเคหธรรมนะครับผอ.ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เราพาทุกๆท่านมาที่วัดสว่างวารีรัตน์วัดหลวงพ่อพระครูด็อกเตอร์ สุทธิธรรมพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นพระ ที่ มีการจัดสร้าง โอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ และเป็นต้นแบบ ในเขตพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เราขอนำท่าน ไปพบ หลวงพ่อ ที่อยู่กุฏิกันเลยครับ
อาตมาภาพพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ หรือเขาเรียกว่าด็อกเตอร์หลวงปู่วัลลภ เจ้าอาวาสวัดสว่างวารีรัตนาราม เจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยง เป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัลลภราชบำรุง เป็นผู้จัดการโรงเรียนวัลลภราชบำรุง และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัลลภราชบำรุง เรามีความตั้งใจ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการสร้างคนสร้างลูกสร้างหลานในเขตชุมชนชนบท คือเรามองเห็นสภาพ ของลูกหลานที่อยู่บริเวณรอบๆอำเภอใกล้เคียง แปดเก้า อำเภอเนี่ย บางบ้านก็ไม่มีโรงเรียน บางบ้านก็มีโรงเรียน แต่มันอยู่ไกลจากโรงเรียน เราก็เลยมีปฏิฐานว่า ทำยังไงเราจะสร้างโรงเรียน การกุศลให้ได้ สร้างโรงเรียนสงเคราะห์ให้ได้ ผลสุดท้ายหลวงปู่ก็ได้ทำมา ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มานี่เปิดครั้งแรกก็มีนักเรียนแค่ สี่สิบสี่ คนตามที่ท่านรองท่านพูดนะ จนมาถึงปีนี้ หกสิบสี่ ก็ หก ปีเศษ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงมัธยมต้นมสามเนี่ยมีนักเรียน แปดร้อย เศษนะ นอกจากนั้นเราก็มีนักเรียนพิเศษ แล้วก็มีนักเรียนคนพิการด้วย เนี่ย เราก็อาศัยแรงศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญช่วยกัน ช่วยกันทนุถนอม ช่วยกันสร้างอาคารเรียนนะ ให้กับลูกๆเราได้ศึกษาเราเรียน โดยเฉพาะก็คือหลวงปู่ก็สร้างวัดคู่กับโรงเรียน มันเป็นบวรจริงๆนะ ที่วัดแห่งนี้ อย่างนั้นประการแรกปู่ก็อยากจะสร้างวัดท่องเที่ยวเพื่อเป็นวัดการศึกษา แล้วก็สร้างโรงเรียนเพื่อให้ลูกหลานชุมชนได้ศึกษาเราเรียนนะ นอกนั้นเราก็เป็นวัดที่มีอุทยานการศึกษาเนี่ยนะ นอกจากนั้นวัดนี้ก็มีความสำคัญทางสังคมก็คือเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยพิพากษาของจังหวัดศรีสะเกษนะ แล้วก็เป็นศูนย์โรงเรียนพิเศษของจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย นี่คือวัดแห่งนี้สมกับบวรจริงๆ อย่างนั้นหลวงปู่ก็ได้รับแรงศรัทธาจากญาติโยมผู้ใจบุญ แล้วก็ลูกศิษย์มาช่วยสนับสนุน นอกจากนั้นการบริหารเราเนี่ยทางโรงเรียนเรามีผู้รองผู้อำนวยการเราสามท่าน แล้วก็ครูเราก็สี่สิบแปดคนนะ พนักงานอีกรวมแล้วก็ร้อยกว่าคน ถ้ารวมทั้งนักเรียนทั้งพนักงานทั้งพระภิกษุสามเณรอยู่ในวัดแห่งนี้ก็พันเศษๆนะ อย่างนั้นคนพันเศษเนี่ยหลวงปู่จำเป็นจะต้องดูแลรับผิดชอบ เรื่องอาหารการกินอาหารการฉันเนี่ยฉันอยู่ที่นี่กินทานกันอยู่ที่นี่ นี่คือหลวงปู่ดูแลนะ หลวงปู่ดูแลแล้วก็คุณครูเราก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา เรื่องการก่อสร้างเสนาสนะวัดก็ดีสร้างโรงเรียนก็ดี พนักงานคุณครูเราหรือท่านผู้ปกครองนักเรียนพนักงานขับรถต่างๆจะมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันทำบางครั้งบางทีเราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยเราใช้พนักงานเราพระภิกษุสามเณรเราช่วยกันทำอย่างนั้นเราก็เลยมี เสนาสนะ ยังไม่เพียงพอนะโรงเรียนก็ยังไม่เพียงพอ มันยังขาดอยู่เยอะเลย อย่างนั้นจึงขอฝากกับผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเดียว ได้ช่วยเหลือสงเคราะห์เกื้อกูลโรงเรียน อยู่ตามชนบทที่ให้การศึกษาของลูกหลานในชนบท อยากจะเรียนภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะคือโรงเรียนเราจัดสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนเท่าเทียมกันทั้งหมด เรียนฟรีแล้วก็ส่งฟรีกินฟรีกันทั้งหมด ขอให้ลูกหลานได้ตั้งใจเรียนหลวงปู่ก็มีกำลังใจแล้ว ขอให้ลูกหลานเรียนไปแล้วจำเป็นจะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมหลวงปู่ก็ภาคภูมิใจ อย่างนั้นทางครูเราก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ทุก บุคลากรเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่อย่างนั้น ตอนนี้เรากำลังสร้างอาคารมัธยมปีหกห้าเราจำเป็นจะต้องขยายม สี่ แล้วก็ขยายม ห้า ม หก ไปตามลำดับนะ มันยังขาดทุนทรัพย์นอกนั้นก็คือสถานที่โดมเนี่ย เป็นสถานที่ที่สำคัญของโรงเรียนคือเป็นตรงที่เด็กเข้าแถว จัดกิจกรรมแล้วก็จะเป็นหอประชุมไปในตัว เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ไปในตัวอีกด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็อยากจะขอบอกบุญกับ ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาตลอดทั้งศิษยานุศิษย์เนี่ย ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนที่อยู่ชนบทนะ อย่างนั้นวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากท่านคุณอนันต์นะ กับคณะของท่านตลอดทั้ง หนังสือพิมพ์สยามชน ที่ได้มา ดูสถานที่วัดดูโรงเรียน แล้วก็มีการพูดเล่าสัมภาษณ์ อาตมาแล้วก็รองผู้อำนวยการนะแล้วก็นักเรียนบางคนบางท่าน ทาง หนังสือพิมพ์ก็ได้ ถ่ายภาพอะไรต่างๆนะ เนี่ยคือท่านได้มาเห็นสภาพแล้วก็ ท่านก็คงจะอนุโมทนากับเรา อย่างนั้นหลวงพ่อจึงขอฝากกับ ท่านผู้ชมรายการนี้ต่อไป ถ้าท่านใดที่ มีจิตศรัทธาก็ได้บริจาค อนุโมทนาคนละบาทสองบาทลงในบัญชีของวัด นะ ตามหมายเลขที่ทางหนังสือพิมพ์สยามชนได้ลงไว้ให้ หลวงพ่อก็คงจะขอขอบคุณขอบใจ คณะคุณอนันต์ทั้งคณะและก็หนังสือพิมพ์สยามชน ท่านรองผู้อำนวยการเหล่าที่ได้มาให้กำลังใจ แล้วก็มาให้การสนับสนุนเพื่อจะหาทุนได้มาช่วยโรงเรียนของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เติบโต เท่าเทียมกันกับโรงเรียนในเมืองเพราะลูกหลานบ้านนอกบ้านนา ที่ได้โอกาสการศึกษาให้มีการศึกษาต่อไปก็คงจะขอขอบคุณขอบใจและขอเจริญพร
ช่วงนี้ เรามาอยู่ที่ รองผู้อำนวยการนะท่านได้ พูดถึง นะครับความเป็นมานะครับในการ ทำหน้าที่นะครับดูแลแล้วก็ช่วยเหลือหลวงพ่อ นะครับแล้วก็ ในการขยับขยายโครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็บูรณะในด้านของการสื่อการเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนนะครับ ว่ามีทิศทางและมีแนวโน้มที่จะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นเช่นไรนะครับก็เชิญครับ
นะครับผมว่าที่ร้อยโทภูชิตรัชชานนท์ศรีจันทร์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัลลภราชบำรุงฝ่ายอำนวยการครับ
ค่ะดิฉันนางสาวกนิกาแสนสุขค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ
ครับสำหรับการดำเนินกิจการของโรงเรียนนะครับเราได้รับปณิธานจากหลวงปู่ท่านนะครับคือ ท่านดรพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์นะครับท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดสว่างวารีรัตนารามเป็นผู้ดำเนินการก่อตั้งโรงเรียนวัลลภราชบำรุงนะครับตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับครั้งแรกนะครับเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด สี่สิบสี่ คนนะครับโดยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองนะครับ จำนวนนักเรียนเราทั้งหมดตอนนี้ แปดร้อย คนนะครับเปิดทำการเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะครับจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นคือม สาม นะครับส่วนโรงเรียนเรานะครับเป็นโรงเรียนประเภทการกุศลสงเคราะห์นะครับที่มีการเรียนการสอนที่จัดตามพื้นฐานของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็เราเน้นการเรียนการสอนในระดับ ที่เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับจึงทำให้นักเรียนได้มีความเพิ่มขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีนักเรียนละแวกใกล้เคียงนะครับที่มาทำการเรียนนะครับโดยนักเรียนทุกทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะครับจะมีได้รับอุดหนุนฟรีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางค่าอาหารกลางวันนะครับพร้อมอุปกรณ์การเรียน ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเป็นปณิธานเริ่มต้นที่หลวงปู่ท่านได้ ได้ได้สานต่อเพื่อให้โรงเรียนในท้องถิ่นนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาแม้แต่นักเรียนพิการนะครับท่านก็รับนะครับแล้วก็ได้ส่งคณะครูบางส่วนไปอบรมเพื่อที่จะได้ มีทักษะ แล้วก็เสริมในการสอนนักเรียนพิการเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนได้รับการเรียนที่มี สิทธิเท่าเทียมกันทุกคนครับนี่คือปณิธานของท่านของท่านหลวงปู่ดรวัลลภครับครับ
ดิฉันก็เพิ่งย้ายมา จากจังหวัดนนทบุรีนะคะเพิ่งย้ายมาปีหกหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกซาบซึ้งใน ความกรุณาของหลวงปู่นะคะที่ได้ให้ดิฉันได้มาทำงานที่ตรงนี้ก็คือมาเห็น ปณิธานของท่านแล้วก็ รู้สึก ตื้นตันใจค่ะก็เต็มใจทั้งแรงกายและแรงใจที่จะช่วยท่านเพื่อพัฒนาลูกๆของเรา ให้มีความรู้แล้วก็พัฒนา ตัวเองให้เป็นคนดีในสังคมต่อไปค่ะแล้วก็เวลาไปตรวจเยี่ยมบ้านตามที่ต่างๆนะคะได้เห็นสภาพของเด็กๆ ที่อยู่ตามตามป่านะคะตามทุ่งนาตามคือส่วนมากจะเป็นสวนยางนะคะเป็นชาวไร่ชาวเกษตรกร
ส่วนใหญ่
ก็รู้สึกสงสารนะคะ ก็ก็คือ เอ่อการเดินทางก็ลำบากนะคะ คือบางที่ก็ไม่มีโรงเรียนหลวงปู่ท่านก็มีเมตตา ให้รถไปรับถึงที่เลยค่ะเพื่อว่าลูกๆจะได้มีความรู้จะได้มีการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีของเขาต่อไปค่ะ
รถ